สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ ชัดเจนแล้วคนละครึ่งเฟส ห้า มีหรือไม่มี เฟส สี่ จะเพิ่มเงินไหม อาคมพูดแล้ว ชัดเจนแล้วคนละครึ่งเฟส ห้า มีหรือไม่มี เฟส สี่ จะเพิ่มเงินไหม สิบสี่ มีนาคม หกห้า นายพรชัยธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงโครงการคนละครึ่ง ระบุว่าตอนนี้คนละครึ่งเฟส สี่ ยังมีสิทธิ์คงเหลืออีก สองจุดหก ล้านสิทธิ์ ดังนั้นล่าสุด คนละครึ่งเฟส ห้า จะมีไหม เบื้องต้นจะไม่มีการเปิดลงทะเบียน หรือเพิ่มวงเงินสิทธิ์ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้วในปัจจุบัน อีกทั้งกระทรวงการคลังยังไม่มีนโยบายที่จะพิจารณาคนละครึ่งเฟส ห้า โดยวงเงินที่เหลือจากการดำเนินการโครงการจะต้องนำส่งคืนสภาพัฒน์ เพราะเงินดังกล่าวเป็นเงินงบประมาณจากพรก.เงินกู้ ห้าแสนล้านบาท เพื่อให้สภาพัฒน์นำงบกลับไปใช้ในโครงการอื่นๆต่อไป นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงกรณีโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า ว่า กระทรวงการคลังยังไม่ได้พิจารณาคนละครึ่งเฟส ห้า ว่าจะเป็นการ เพิ่มวงเงินหรือขยายระยะเวลา เพราะโครงการคนละครึ่งเฟส สี่ ยังดำเนินการอยู่ และจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ เมษายน หกห้า ดังนั้นยังมีเวลาพิจารณารายละเอียดโครงการ แม้ว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์บางราย ใช้สิทธิ์จนครบวงเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วก็ตาม แต่ยังมีอีกหลายคนที่เพิ่งเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกไปเมื่อ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า ที่ผ่านมา โดยยืนยันว่าประชาชนสามารถใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งเฟส สี่ ได้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน หกห้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ